สวัสดีค่ะ มาค่ะกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแซ่บๆค่ะ วันนี้หลานสาวทำก๋วยเตี๋ยวให้กิน ยังอยู่เฮลซิงกิอยู่ค่ะ ยายสนมีหลานอยู่เฮลซิงกิเป็นลูกพี่สาวของยายสนแล้วก็มีลูกสาว2คน อันนี้ก็ลูกของหลานนะคะทำก๋วยเตี๋ยวให้กินที่เห็นสีดำๆอยู่นี้เป็นแผ่นที่ว่า เขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวสดนั่นแหละค่ะ ที่เรามาห่อกันนั่นแหละค่ะ หลานสาวก็เอามาทำให้กินคลุกกับซีอิ๊วดำน้ำต้ม น้ำซุปก็กำลังเดือดเลยค่ะ น่ารับประทานมาก อันนี้จะลวกเส้น นานๆได้กินทีรสชาติเหมือนบ้านเราเลยค่ะ พี่น้องอาจจะสงสัยทำไมเส้นดำ หลานสาวเอาซีอิ๊วดำใส่นั่นเองค่ะ เป็นเส้นที่ว่าเราเอามาห่อนั่นแหละค่ะ หรือว่าเอามาทำก๋วยเตี๋ยวสดนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปไหนกันเอ่ย กับน้องตั้งใจ ตอนนี้นั่งอยู่บนรถแมคโครค่ะ เพราะว่าเราอยู่ต้นทางนั่นเองก็ยังไม่มีคนนะคะ มันจะสุดสายอยู่ในจุดนี้แล้วก็มันก็เป็นต้นทางก็เลยยังไม่มีคน ขอโทษขออภัยนะคะ ต้องปิดเสียงเอาไว้เพราะว่าเสียงรถดังมากแล้วก็คนอยู่ในนั้น ก็กลัวมันจะผิดกฎของเขานะคะเนาะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก โดยที่ปิดเสียงเอาไว้นะคะ นานๆได้มาหาลูกหาหลานทีค่ะ
เคยกลับ
ก็มีความสุขมันแล้วแต่ลูกกับหลาน
ต้องปิดก่อน
เราก็มาลงอีกคันนึงแล้วค่ะ เขาเปลี่ยนรถเมื่อกี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปรออีก 4-5 นาทีเดี๋ยวคันใหม่มา เขามาเปลี่ยนรถตรงนี้เพราะว่าเราออกไปไกลอยู่กับไปเอสโป ถ้ามาคนเดียวก็ไม่รู้ไปหรอกค่ะ ขนาดเขาประกาศให้เปลี่ยนรถยังไม่รู้เลย หลานบอกว่ายายเขาจะเปลี่ยนรถเด้อ ก็เลยพากันลง เลยรอเปลี่ยนรถอยู่ค่ะ คนเล็กหลับแล้ว คนเล็กหลับซะแล้ว หลับปุ๋ยเลย หลับปุ๋ยเลย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะ ก็เลยรีบร้อนกันไปหน่อย เราก็มาต่อรถกันตรงนี้จะไป ไกลอยู่ค่ะ ยังไม่เคยไปใน รถแมคโครนะคะ หลายปีแล้วค่ะที่ยายสนไม่ได้ มานั่งรถเที่ยวแบบนี้ วันนี้หลานๆก็เลยพาเลาะ เสียอย่างเดียวค่ะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ บ้านเราวันเสาร์วันอาทิตย์คนจะเยอะ แต่ที่นี่ไม่เหมือนกับบ้านเราเด้อค่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์คนเขาจะพักผ่อนสำหรับวันเสาร์ก็พอมีคนอยู่แต่วันอาทิตย์น่ะ ยิ่งอยู่บ้านนอกยิ่งเงียบ คนจะไม่ค่อยมีเหมือนบ้านเรา ถ้าบ้านเราเป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ คนก็จะเยอะ
เดี๋ยวมาไปเดินเดินเดินเร็วเร็วเร็วคนเก่ง เร็ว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  <laughs> มาเร็วเร็ว เอาเร็วลูก เห็นตั้งใจด้วย หลานก็นอนหลับมาบนรถ หลังจากเราไปเดินช้อปปิ้งกันมาค่ะ โอ้โห เสื้อผ้านะคะ เยอะมากเขาลดราคาแต่มีแต่ตัวเล็กๆ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับมา หลานๆก็เลยพาแวะ มารับประทานอาหารตอนเย็นนั่นเองค่ะ มาร้านนี้ละค่ะ กินบุฟเฟ่ค่ะ อาหารมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ มารับประทานด้วยกันค่ะ นานแล้วยายสนไม่ได้กินไอ้หอยแมลงภู่โอ้โหอร่อยมาก ซูชิเขาก็อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ แต่ที่รู้ๆยายสนโอ้โห พี่น้องจ๋าอันนี้ก็ มีแต่อร่อยอร่อยนานๆได้มาทีเนาะค่ะเนาะ แต่เขาจะมีในช่วงเย็นค่ะ ในช่วงเย็นจะเป็นเมนูนี้ถ้าช่วงตอนเที่ยงก็อีกเมนูนึงก็จะถูกกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้ข้างนอกร้านเขาก็ตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ วันนี้หลานๆก็พาเลาะ ก็เสียดายเหมือนเมื่อกี้นี่แหละค่ะที่บอก เสียดายแต่ว่ามันเป็นวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เขาปิดเร็วนั่นเองค่ะ 6 โมงเย็นเขาก็ปิดแล้วก็เลยรีบไปรีบกลับกัน
มาแล้วกลับบ้านกันลูกไป
นี่ก็หลานสาวหลานเขยเหลนค่ะ แล้วก็หล่อน เจ้าตัวเล็กนี่คือหล่อนค่ะ
<laughs> ดูตากล้องดิ ดูตากล้องคนเล็กดิ มือนู่นน่ะ เออตากล้อง ตากล้องเบอร์ 8อ่ะ นู่น แดดมันขาวเกิน โอ้ย ดู <laughs> สรุปแล้วน้องตั้งใจถ่ายรูปออกมาแล้วสวยมาก อุ้ยลมแรง
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ แต่ยายสนก็จะเก็บภาพมาฝากพี่ๆน้องๆ ถ้าหากรถมันวิ่งสะเทือนสักนิดนึง ภาพอาจจะเคลื่อนไหวก็กราบขอโทษขออภัยค่ะ เพราะว่าทางมันเนาะค่ะเนาะ มันก็ไม่เรียบนั่นเองค่ะ แต่ก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้นานๆเราได้เข้ามาทีค่ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป หลังจากกลับนี้แล้วค่ะ ยายสนจะไปทำอะไรเดี๋ยวกดติดตามไว้ค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย